ท่านเทวดาเสด็จมาแล้ว เทวดาน้อยใหญ่เมตตามนุษย์วิญญาณสรรพสัตว์แล้ว การเวลาแห่งการช่วยเหลือ มนุษย์ผู้ต้องการ พ้นจากปัญหา เทวดาน้อยใหญ่เสด็จมาแล้วเทวจงเจริญ เทวดาและทีมงานน้อยใหญ่จงเจริญ บัดนี้ถึงโอกาสละ อัน เป็น
หลวงพ่อครับ
ความเมตตาแล้วอาลายที่หนึ่งเข้ามาขอเชิญเสวยน้ำชาด้วยท่านเทวดา ยกน้ำชายัง ยกแล้วอ่า
เดี๋ยวขอลายที่สองก่อนครับ
ขออะไรนะ
เอาลายที่สองก่อนครับ
ท่านเทวดาเมตตาด้วยขอพร ท่านปู่ <laughs> ท่านปู่เมตตาด้วย
อันเฉียบไปเฉียบมาวนและวน ไม่หยุดคนเสียทีท่านเอ๋ยวนไปวนมาอยู่นั่นเลย
ดูเชิง
ไม่หาหลักปักเลยและท่านแล
ยังดูเชิงดูเทวดา
ดูไปดูมานะท่านเอ๋ยเวลาเอ๋ยจะช้าแล้วหนาอย่าดูไปให้นานเกินเวลา
ไปตามยัง
อีกหน่อยหนาจะเสียดายจะขอเตือน
น่ารีบหันหน้าเข้าหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์สร้างบุญบารมีบำเพ็ญเพียรใช่ไหมท่านเทวดา
ใช่แล้วท่านเอ๋ยอันเราเลยทุกคนนั่นแหละนะอันเกิดมาใช่จะพ้นโรกา สุดท้ายหนาก็ลงไปทางที่เดียวแต่ทางที่ดีที่สุดท่าน มีให้กันสูงสุดนั่นแหละนะคือขึ้นไปให้ถึงพระนิพพานครานั่นแหละนะคือทางไปมนุษย์แล
ตอนนี้เริ่มจัดสรรเวลาความคิดเริ่มปฏิบัติแล้วขอ เอ่อขอให้เทวดา
อ่อนแอเสียเกินจิตนั่นหนาอ่อนแอมากเลยหนาและท่านแลต้องตั้งมั่นให้ตรงหน่อยนั่นเอ่ยจึงจะยืนได้ตรงนั่นแหละหนา
อ่อนแอทางธรรมหรือ
ใช่แล้วท่านเอ
ทาง่โลกเข้มแข็ง
ย ไม่เลย
ต้องสลับหน่อยเข้มแข็งทางธรรมอ่อนแอทางโลกใช่ไหม
ใช่แล้วแหละหนาอ่อนแอทางโลกทิ้งเถิดคราหันมาทางธรรมเถิดหนาสบายใจเลย
อย่าไปเอาจริงเอาจังทางโลกมากนักสาธุอ่าเดี๋ยวรอเงินสักก้อนหนึ่งใช่ไหม
ค่ะ
<laughs> สาธุอ่าอ่าอ่า
ถ้าให้ก็หลงไหลแหละท่านแล คงแน่แท้ไม่ให้นั่นหรอกนะเก็บงบเงียบไว้ก่อนนั่นแหละครับให้นางหนาพิจารณากันก่อนแล
ถ้าได้มาแล้วจะหลงลืมตัวหรือเปล่า
หลง
ไม่หลงไม่ลืมตัว
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ
ไม่หลงไม่หลง
เออ จะมุ่งหน้าสร้างบุญบารมีแล้ว
งั้นก็ถามกันก่อนแหละท่านเอ๋ยว่าถามเลยเงินทองนั่นแหละนะเอามาแล้วเจ้าแก้วนั่นแหละครับจะเอาไปไหนหนาแหละท่านแล
บอกท่านเทวดาไปเลย
จะเอามาทำบุญ
ไม่จำเป็นเลยใช่ไหมท่าน ทำบุญนั้นเราอยู่ได้ใช่ไหมนะ
ใช่แล้ว
อยู่ที่ไหนเราก็ได้แหละครับกลางดินหนากลางอากาศใช่ไหมแล
ใช่แล้ว
ทำบุญหนาไม่จำเป็นเรื่องเงินหรอกจะขอบอกอยู่ตรงไหนก็ได้เอ้ยถ้าไฟดับเราก็นั่งพัดได้ไหม
ใช่แล้ว
ถ้าไม่มีน้ำใช้ใช่ไหมท่านก็ตักคลองอาบกันใช่ไหมครับนี่แหละนะท่านเคยพูดใช่ไหมแล
เออ ใช่แล้ว ใช่แล้วอ่าเอาเป็นว่ากินด้วยทำบุญด้วยแล้วก็บำเพ็ญด้วยใช่ไหม
ใช่
เออ
แต่ทางมันไม่ใช่เช่นนั้นแล
ขยายไม่จบ
ทางนี้แท้นั่นแหละนะท่านเจ้าเอ๋ยต้องให้เรามันคุ้นหากันแหละเอ๋ยต้องให้เราเลยยืนหาและท่านนะ
ต้องลงไป
ไม่ใช่ว่าจะกองอยู่ตรงหน้าแล้วให้เราไปคว้ามาและท่านเอ๋ย
อ่าอ่าเป็นว่าท่านเทวดาให้ธรรมะ ก็ไม่ยากจนแต่ว่าอย่าไปหลงไหลมากมาย หันหน้าเข้าการบำเพ็ญเพียรก็จะได้ทั้งสองอย่าง
สา
ท่านเทวดาปู่เขารวยจะตายเขาอยู่ที่จะให้ไม่ให้
พ่อเขาไม่ทิ้งลูกหรอกเขาเตือนเพื่อสมาธิเตือนเพื่อ
ไม่เคยทิ้งลูกหลานหรอกท่านเอ๋ยแต่ว่าเลยอะไรนั่นแหละนะ
ไม่จน
จะเกิดประโยชน์มากมายนั่นแหละครับอยากให้ลูกหลานหนาผลโลกีไง
เอ่ อสาธุเอ่อยังไงก็อย่าลืมแล้วกัน
ปู่ประสิทธิให้หน่อยค่ะ
ท่านเทวดาขอฝากเนื้อฝากตัว
ปู่มาสิทธิให้หน่อยครับ
เงิน
อย่าให้เขาดื้อมากปู่
เงินทอง
มาบวชให้ข้าสามวันได้ไหมเล่า
ศีลแปด
ใจเจ้านั่นแหละนะข้าตายแน่เลยเอ้ย
ให้ปูได้ไหมสามวัน
บวชบวชถือศีลแปดสามวันได้ไหม
ก็บวชแล้วไง
ไม่ใช่
ไม่ใช่นี่ต้องตกลงกับปู่
สามวัน
อ่าเอาไปจัดสรรเวลาแล้วมาบวชให้ท่าน
นี่ไงปู่นี่ไง
เขายังไม่เข้าใจ
เทวดาปู่หน่อยเขาจะได้ติ๊บได้ตามนี้
สามวัน เออ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์
เออ
สามวันตามสิทธิ์วันจันทร์
เอาไปจัดมาก่อนว่าวันไหนว่าง
อ๋อเข้าใจแล้วที่จะบอกเขาเธอยังไม่เข้าใจ
เดี๋ยวก่อนนะท่านนะ
เห็นไหมเล่าท่านเอ๋ยแค่สามวันเลยน้อยนิดหนายังต่อรองรอเดียวนะท่านนะเออนั่นนะเงินก็รอไปก่อนเอ้ย
ปู่เขายังไม่เข้าใจทำอ่ะปู่เขายังเขายังงงง
อืม เออเออเออกำลัง
นี่ไงเล่าถึงบอกว่าวนและวนวนและวนวนและวนไปแหละนะหาที่ตั้งตรงกลางไม่ได้ครับชีวิตหนาจึงเวียนวนและวนเวียน
อ่า
งง
นี่คือคำแนะนำของท่าน ปู่ท้าวเวสสุวรรณอยากจะดีอยากจะประสบผลสำเร็จ ต้องเข้าบวชด้วยตามนี้
สาธุสาธุ
ไปคิดไปวางแผนเอา
เดี๋ยวคิดออกแล้วจะพาเขามากราบปู่
แล้วไปบวชให้ปู่เขาสามวัน
แล้วให้งานหยุดสักสามวัน
งานอยู่สักสามวันเดี๋ยวปูให้งานอยู่สักสามวัน
สามวันแล้ว ได้ ได้สมประสงค์ได้ทรัพย์สินเงินทองได้โชคได้ลาภได้ความเจริญรุ่งเรืองอ่าตามนี้ เรียบร้อย